ก่อนอื่นนะครับใครที่ยังไม่เคยดูซีรีส์โลกิกรุณาปิดคลิปนี้ไปเลยนะฮะเพราะเนื้อหาบางส่วนนั้นจะมีการ spoil มากมายเลยทีเดียวครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับคลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึง Easter Egg สำหรับซีรีส์ Loki EP ที่ 3 นะครับ ซึ่งใน EP นี้นะครับก็ได้เปิดเผยเรื่องราวของ Variant Loki ที่ชื่อว่า Sylvie นั่นเองครับ รวมถึงการอ้างถึงอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะครับกับหนังเรื่อง Thor ในแต่ละภาคที่ผ่านมา และก็การอ้างอิงไปยังภาพยนตร์ของ James Cameron นะครับกับหนังที่มีชื่อว่า Aliens นั่นเองครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ Akara Channel จะพูดถึงใน Easter Egg ในคลิปนี้นะครับ ติดตามครับ มาที่ชื่อตอนกันเลยนะครับ กับชื่อตอนที่มีชื่อว่า Lamentis ครับ ซึ่งเป็นการอ้างถึงดาวสีม่วงที่เกี่ยวข้องกับครีนั่นเองครับ ใน comic นะฮะ ดาว Lamentis เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับตัวละครที่ชื่อว่า Moondragon และก็ Quasar นั่นเองครับ ซึ่ง Quasar ในฉบับนี้นะครับจะเป็น Quasar ที่เป็นฉบับผู้หญิงที่ชื่อว่าไฟลาเวลนั่นเองครับ ซึ่งใน comic นะครับ Quasar ไฟลาเวลเนี่ยกับ Moondragon เนี่ยเป็นคู่รักหญิงหญิงเพศทางเลือกใน comic นั่นเองนะครับนอกเหนือที่เราจะเห็น Wiccan และ Hulkling เนี่ยเป็นคู่รักชายชายใน comic ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับการที่มีการเปิดเผยเรื่องราวของโลกิที่เป็นไบเซ็กชวลนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเราจะเชื่อมโยงไฟลาเวลเนี่ย เธอคือลูกสาวของตัวละครที่เล่นโดยแอนเนตเบนนิงนะฮะ ที่เล่นเป็น Supreme Intelligence นั่นเองครับ ส่วน Moondragon นั้นก็คือลูกสาวของเดรกใน Guardian of the Galaxy นั่นเองครับ อันนี้พูดถึงในแบบฉบับ comic นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าคิดมากนะครับ ตั้งแต่ EP ที่ 2 ถึง EP ที่ 3 เนี่ย มีการอ้างถึงสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับตัวละคร Quasar ใน comic ทั้ง 2 EP เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งก็ไม่แน่นะครับ MCU อาจจะเปิดเผยตัวละคร Quasar ออกมาให้เราได้เห็นก็เป็นได้ครับ และเรื่องราวของ EP นี้นะครับก็มีการพูดถึงดาว Lamentis-1 ครับ ซึ่งดาวนี้นะครับก็คือดวงจันทร์ของดาว Lamentis ที่กำลังจะแตกสลายนั่นเองครับ ซึ่งไอเราก็คิดว่าฉากนี้มันคือดาวเวอร์เมีย จากตัวอย่างที่เราเห็นมาแต่ก่อนหน้านั้นนั่นเองนะครับ Easter egg ต่อมานะครับเป็นการเปิดเรื่องด้วยเพลง Demon ครับของศิลปินที่มีชื่อว่าเฮเลคิโยโกะนั่นเองนะครับซึ่งเป็นฉากที่ Sylvie กับ C20 เนี่ยได้มีการพูดคุยกันบนโต๊ะอาหารนั่นเองนะครับแล้วก็มีเพลงนี้ประกอบอยู่ด้านหลังครับ ซึ่งเพลงนี้ก็อาจจะเป็นธีมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของ EP นี้เท่านั้นเองครับ ต่อมานะฮะ ในฉากที่ Sylvie เนี่ยได้มีการสะกดจิตของ C21 เนี่ยนะฮะ แล้ว Sylvie ก็ได้ถาม C21 ว่าลิฟต์ทองคำนั้นเนี่ยอยู่ตรงไหน เพราะลิฟต์นี้นะครับเป็นลิฟต์ที่จะนำ TVA เนี่ยมุ่งตรงไปสู่ Time-Keepers ได้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นรหัสในจอมอนิเตอร์เป็น RS31 ครับ ซึ่งเลขนี้นะครับ 31 เนี่ยอ้างอิงไปถึงหนังสือการ์ตูนที่ชื่อว่า Thor Volume 2 ครับ ตอนที่ 31 นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นตอนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของน้ำแข็งที่มีการปกคลุมแอสการ์ดนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเราจะเห็นฉากที่โลกิเนี่ยได้ใช้กริชของเขานะครับในการต่อสู้กับ Sylvie นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นซีนที่ทุกคนต่างรอคอยมาเป็นเวลานานมากเลยนะครับที่โลกิเนี่ยจะได้ใช้ใน EP นี้สักทีนะครับซึ่งตั้งแต่ EP แรกที่เราเห็นความพยายามของเขาในการเรียกกริดนี้ออกมาเนี่ยต่อหน้า TVA เนี่ยก็เป็นอะไรที่ดูล้มเหลวนะครับและก็ใน EP ที่2เนี่ย B15 เนี่ยนะฮะก็ได้คว้ามีดกริดอันนี้เนี่ยออกจากมือของเขาเพื่อไม่ให้เขาได้ใช้กริดอันนี้นั่นเองครับแต่เมื่อถึง EP ที่3ครับโลกิก็ได้ไปคว้ากริดตัวนี้แหละครับมาต่อสู้กับ Lady loki ในซีนเริ่มต้นของเรื่องราวใน EP นี้นั่นเองครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับพวกเขาก็ได้ทะลุประตูมิติไปในดาว Lamentis-1 ซึ่งเป็นดวงจันทร์ของดาว Lamentis นั่นเองครับต่อมานะฮะเป็นเรื่องราวของดาบที่ Lady loki ได้ใช้ครับซึ่งเราเห็นเธอเนี่ยใช้ดาบอย่างน่าประทับใจเลยนะครับใน EP นี้ซึ่งดาบนี้เนี่ยเผยให้เห็นถึงอักษรรูนครับที่เคยเห็นบนแอสการ์ด ซึ่งเราก็อาจจะเชื่อมโยงไปได้ว่า Sylvie เนี่ยมีความสัมพันธ์อะไรกับแอสการ์ดหรือเปล่านะครับเรายังไม่สามารถเปิดเผยเรื่องราวของชาติกำเนิดของเธอได้ว่าเธอมาจากไหน ซึ่งโลกิเนี่ยแน่นอนครับเรารู้อยู่แล้วว่าเขาคือ Frost Giant และก็อุปการะมาจากโอดินและก็ราชินีฟิก้าถูกไหมครับส่วน Sylvie เองเนี่ยยังไม่เปิดเผยเรื่องราวตรงนี้ให้กับเราได้ทราบซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปใน EP หน้านั่นเองนะครับแต่ผมเชื่อว่าจากการที่เธอใช้ดาบอันนี้และมีอักษรรูนของชาวแอสการ์ดปรากฏอยู่เนี่ยเธออาจจะมีความเกี่ยวข้องอะไรสักอย่างหนึ่งกับแอสการ์ดก็เป็นได้ครับรวมถึงการหาที่มาที่ไปของเธอจากเอกสารของ TVA เนี่ยก็ระบุว่าเธอนั้นเนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องกับการล่มสลายของแอสการ์ดด้วยนั่นเองนะครับต่อมาครับเราได้เห็น Sylvie กับมงกุฎเขาของเขานะฮะที่แบบดูเหมือนใน comic เป๊ะๆเลยครับนอกจากนี้เนี่ยฉากที่ Sylvie เนี่ยใช้เขาของเขาในการต่อสู้นะครับบนรถไฟที่ดาว Lamentis-1 เนี่ยนะครับซึ่งมันก็มีการอ้างอิงในลักษณะเดียวกันที่โลกิได้ใช้เขาของเขาในการต่อสู้ในตอแร็กนาร็อกนั่นเองครับซึ่งนี่ก็เป็นกิมมิคเล็กๆนะครับที่ Sylvie และโลกิเนี่ยได้ใช้เขาของเขาเนี่ยในการต่อสู้เหมือนกันนั่นเองครับต่อมาครับมาพูดถึงคำฮิตที่โลกิชอบพูดนั่นก็คือ Glorious Purpose นั่นเองนะฮะซึ่งโลกิเนี่ยก็ได้พูดถึง Glorious Purpose หรือจุดประสงค์อันรุ่งโรจน์นี้กับ Sylvie เช่นเดียวกันครับแน่นอนแหละครับวลีนี้คือวลีติดปากของโลกินั่นเองนะครับซึ่งเขาก็เคยใช้คำนี้เนี่ยใน Avenger ในตอนที่เขาขโมยเทสแลกไปจากชิลด้วยแล้วก็พูดอีกครั้งหนึ่งครับในตอนแรกของซีรีส์โลกินั่นเองครับ
I am Loki of Asgard, and I am burdened with glorious purpose.
และใน EP ที่ 3 นี้นะครับโลกิก็ยังถาม Sylvie ว่าจุดประสงค์อันรุ่งโรจน์ของ Sylvie นี้คืออะไรนะครับแน่นอนครับคำนี้ก็ยังคงได้ใช้ต่อไปเรื่อยๆในซีรีส์โลกิและก็ในอนาคตของโลกิด้วยเช่นกันครับต่อมานะครับเป็นเรื่องราวของ Sylvie บ้างครับเราได้รับการเปิดเผยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ว่า Variant Loki ที่เป็นผู้หญิงคนนี้ที่เราเรียกว่า Lady Loki เนี่ยเธอชื่อ Sylvie แน่นอนครับซึ่งเธอก็เป็นคนพูดเองอย่างชัดเจนใน EP นี้เลยนะครับซึ่ง Sylvie ใน EP นี้นะครับรับบทโดยโซเฟียเดมาติโนครับซึ่งจากเครดิตในภาษาสเปนที่มีการระบุว่า นักแสดงคนที่เป็น Variant Loki เนี่ยเล่นเป็น Sylvie นะครับก็ทำให้หลายๆสำนักเลยนะครับเกิดการตั้งคำถามแล้วก็ตั้งทฤษฎีเชื่อมโยงครับว่าเธอจะเป็น Sylvie ลัสตันหรือเปล่าที่เป็น Enchantress ใน comic นั่นเองครับซึ่งเรื่องราวของเธอที่เป็นเรื่องราวของ Sylvie เนี่ยนะครับผมจะขอยกไปอธิบายในคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตาม Akara Channel นะครับผมต่อมานะครับเป็นการที่เราได้เห็นกลยุทธ์ในการต่อสู้ที่ Loki เนี่ยได้ใช้การ teleport ตัวเองไปด้านหลังของ Sylvie แล้วก็ทำการต่อสู้ให้ Sylvie เพลี่ยงพล้ำเนี่ยนะฮะทำให้ผมเนี่ยนึกถึงฉากที่ Loki เนี่ยได้มีการสังหารฟิลโคสันครับใน Avenger ปี 2012 นั่นเองนะครับซึ่งจากเหตุการณ์ที่ Loki กับ Sylvie เกิดการแย่ง Tempest เนี่ยนะฮะก็ทำให้ผมเนี่ยเห็นข้อแตกต่างอย่างหนึ่งก็คือ Loki เนี่ยได้ warp ตัวเองไปด้านหลังของ Sylvie ถูกไหมครับแต่ของฟิลโคสันเนี่ย Loki ได้ใช้กลอุบายในการที่จะหลอกล่อให้ฟิลโคสันเนี่ยสนใจหันเหไปอย่างใดอย่างหนึ่งและทำให้เขาเนี่ยไปโผล่อยู่ด้านหลังแล้วก็โจมตีอย่างเงียบๆซึ่งเนี่ยเป็นความเหมือนในความแตกต่างของกลยุทธ์ในการต่อสู้ของ Loki นั่นเองครับใน EP นี้นะครับเราได้เห็น Loki ได้แปลงร่างเป็นชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าแพทริกนั่นเองครับซึ่ง Loki เนี่ยก็ได้ใช้กลอุบายของเขานะครับในการที่จะหาวิธีการโน้มน้าวหญิงคนหนึ่งครับที่เธอนั้นเนี่ยสูญเสียสามีของเธอไปนั่นเองนะครับเพื่อให้หญิงคนนี้ไว้ใจพวกเขาในฉากฉากหนึ่งใน EP นี้นั่นเองนะครับซึ่ง Loki เนี่ยเคยเปลี่ยนร่างตัวเองเป็นสตีฟโรเจอร์ใน Thor The Dark World แล้วก็มีการขึ้นครองบัลลังก์แอสการ์ดแปลงร่างตัวเองเป็นโอดินใน Thor Ragnarok ด้วยเช่นกันนะฮะนี่ก็คือความสามารถในการแปลงร่างของ Loki ให้เป็นใครก็ได้นั่นเองครับต่อมานะฮะเป็นการพูดคุยกันระหว่าง Loki กับ Sylvie ครับในเรื่องราวของการมีเวทมนต์หรือการใช้พลังนะฮะซึ่ง Loki เนี่ยเผยเรื่องราวของที่มาหรือเวทมนต์ต่างๆของเขาเนี่ยว่ามาได้อย่างไรนะฮะซึ่งผมก็เคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนๆว่าเวทมนต์พวกนี้นะฮะ Loki เนี่ยได้รับการถ่ายทอดมาจากราชินีฟิก้าแม่ของเขานั่นเองนะครับซึ่งจากการสนทนาในครั้งนี้นะฮะก็ดูเหมือนกับมันดูเศร้าอะครับซึ่ง Loki ก็เหมือนกับโทษตัวเองว่าแม่ของเขาเนี่ยตายเพราะการกระทำของเขาด้วยเช่นกันนะฮะซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่าง Loki กับแม่ของเขาหรือราชินีฟิก้านั่นเองนะครับต่อมานะครับก็ยังอยู่ที่ฉากบนโต๊ะในการพูดคุยในรถไฟของดาว Lamentis นั่นเองครับมีหญิงคนหนึ่งนะครับมาเสิร์ฟแชมเปญให้กับ Loki ครับแล้วก็อีกแก้วหนึ่งนะครับซึ่ง Sylvie ก็ปฏิเสธการรับแชมเปญแก้วนั้นนะครับทำให้ Loki เนี่ยขอแชมเปญแก้วนั้นมาดื่มเองทั้ง2แก้วเลยครับเราจะเห็นฉากต่อมาที่ Loki เนี่ยเท แชมเปญแก้วที่เหลือเนี่ยใส่ลงไปรวมกันอีกแก้วหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งผมดูแล้วเนี่ยผมนึกถึงตอครับในฉากที่เขาเนี่ยได้พูดคุยกับดร. Strange นะฮะซึ่งดร. Strange ก็ได้เสกเบียร์แก้วใหญ่ให้กับตอได้ดื่มนั่นเองครับซึ่งดื่มไปดื่มมาเบียร์ก็ยังเต็มเหมือนเดิมนะฮะนี่ก็บ่งบอกถึงนิสัยของการดื่มทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะฮะเหมือนกันเลยครับและหลังจากที่เขาดื่มแล้วเนี่ยนะครับก็เหมือนกับเขาจะขออีกแก้วหนึ่งครับโดยเขาเนี่ยปาแก้วแชมเปญทิ้งลงไปเลยนะครับซึ่งฉากเนี้ยทำให้ผมนึกถึงฉากที่ซอเนี่ยปาแก้วกาแฟลงพื้นไปครับในระหว่างที่เขาเนี่ยนั่งดื่มกาแฟกันที่บาร์ร่วมกับเจนฟอสเตอร์และก็ดาร์ซี่ในซอภาคแรกนั่นเองนะครับ
This drink, I like it.
I know, it's great, right?
Another!
ซึ่งก็เป็นการที่ซอเนี่ยดื่มกาแฟแล้วรู้สึกชอบครับทำให้เขาเนี่ยอยากจะดื่มอีกแก้วหนึ่งนะฮะโดยการปาแก้วนั้นทิ้งลงไปและซอก็ได้ตะโกนคำว่า another ซึ่งแปลว่าขออีกแก้วหนึ่งนั่นเองครับต่อมานะครับเป็นการเปิดเผยอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับสถานะทางเพศของ Loki ว่าเขาคือไบเซ็กชวลนั่นเองนะครับซึ่งในตอนที่ 3 นี้นะครับ Loki ได้ยืนยันบางสิ่งที่แฟนๆได้สงสัยกันมานานเลยครับว่าเขาเป็นไบเซ็กชวลหรือไม่นะครับ Loki พูดถึงความเพลิดเพลินเกี่ยวกับทางเพศกับทุกเพศเลยครับโดย Sylvie เองเนี่ยก็มีนิสัยที่คล้ายคลึงกับเขานะครับซึ่งใน comic เนี่ย Loki ก็ได้มีการเปลี่ยนเพศไปมาได้อย่างอิสระเสรีเลยครับซึ่งมันก็สอดคล้องกับใน EP แรกนะครับที่เราเห็นเพศของเขาเป็น fluid นั่นเองครับซึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับ Loki ที่เป็นไบเซ็กชวลเนี่ยนะครับผมได้ไปขยายความในคลิปก่อนหน้านั้นแล้วนั่นเองครับสืบเนื่องจากการสนทนาเรื่องราวความรักระหว่าง Loki กับ Sylvie นะครับก็มีการพูดถึงเรื่องราวที่ Sylvie เนี่ยได้มีการเปิดเผยความสัมพันธ์รักของ Sylvie กับบุรุษไปรษณีย์นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราพูดถึงบุรุษไปรษณีย์เนี่ยจะมีตัวละครใน Marvel Comics เนี่ยอยู่หลายตัวด้วยกันครับซึ่งบุรุษไปรษณีย์นะครับอาจจะเป็นหัวหน้าของกลุ่ม Morlocks นั่นเองครับซึ่งเป็นกลุ่มมนุษย์กลายพันธุ์ใต้ดินที่ปรากฏตัวในปี 2002 ครับ ซึ่งนี่ก็อาจจะหมายความว่าคนรักของ Sylvie เนี่ยอาจจะมาจากจักรวาล X-Men ก็ได้นะครับหรือบุรุษไปรษณีย์ที่ Sylvie พูดถึงเนี่ยอาจจะเป็นวิลลี่ลิมสกินครับผู้ที่มีการส่งจดหมายถึง Fantastic Four ด้วยนะครับซึ่งวิลลี่ลิมสกินเนี่ยนะฮะก็คือ cameo ของสแตนลีย์ในฉบับ comic นั่นเองครับ Sylvie ก็ยังมี ex girlfriend ของเขาด้วยนะครับซึ่งมันก็คือ Easter egg เล็กๆครับต่อมานะครับเป็นฉากที่ Loki เนี่ยได้ร้องเพลงอยู่บนรถไฟเหมือนเดิมครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย Loki กำลังได้ที่เลยนะฮะเมาได้ที่เลยครับซึ่งเพลงที่เขาร้องนั้นนะครับเป็นภาษาแอสการ์ดสลับกับภาษาอังกฤษที่เป็นท่อนคอรัสนั่นเองนะครับ ต่อมาครับเป็นเรื่องราวที่มีการอ้างถึงตัวละครที่อยู่ในหนัง Aliens ของ James Cameron นั่นเองนะครับซึ่งใน End Credit เนี่ยเราจะเห็นชื่อของมนุษย์ต่างดาว2คนนี้ที่ชื่อว่า PVD Hudson นะครับและก็อีกคนหนึ่งครับเขาชื่อว่า Corporal Hex นั่นเองครับซึ่งทั้งสองคนนี้นะครับเป็นชื่อของนาวิกโยธินอาณานิคมที่เล่นโดยบิลแพ็กสตันนะฮะแล้วก็ไมเคิลบีนครับซึ่งชื่อทั้งสองคนนี้นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในหนังเรื่อง Aliens ของ James Cameron นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่สองคนนี้นะครับเขาเนี่ยมาเพื่อหยุดโลกิกับ Sylvie ในการที่จะขึ้นรถไฟนั่นเองครับต่อมาครับเป็นเรื่องราวของท่าเพลี่ยงพล้ำของโลกินะครับที่จะดูเหมือนว่าเป็นท่าที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอีกแล้วครับตั้งแต่ EP ที่2นะครับที่เขามีการต่อสู้กับร่างอวตารของ Lady loki นะฮะทำให้เขาเนี่ยหกเขมรล้มก้มหน้าลงไปเลยนะครับซึ่งมันก็เป็นลักษณะท่าทางที่คล้ายกับท่าทางที่เขาตกลงมาจากการวาร์ปที่ดร.สเตรนจ์นั้นได้ปล่อยตัวเขาออกมานั่นเองครับและแน่นอนครับ EP ที่ 3 การตกจากรถไฟของเขาเนี่ยทำให้ผมนึกถึงท่าเพลี่ยงพล้ำนี้อีกเช่นเคยครับสุดท้ายนะฮะเรื่องราวของโลกิกับ Sylvie ในดาว Lamentis-1 เนี่ยจบลงเมื่อโลกิและ Sylvie ตระหนักว่าทางรอดของพวกเขาเนี่ยก็คือการขึ้นเรืออพยพครับซึ่งการที่ยานอพยพนี้นะครับออกจากพื้นผิวของดาวได้สำเร็จเนี่ยก็ทำให้เขามั่นใจและเขาจะรอดนะครับและนี่ก็คือสิ่งที่เหมือนกับที่โลกิทำให้กับชาวแอสการ์ดใน Thor Ragnarok ที่เป็นฉากการอพยพของชาวแอสการ์ดนะฮะที่เราเห็น Thor ฮักและวาคิรีหรือแม้แต่สเคิร์ตเองเนี่ย ก็ได้อพยพประชาชนชาวแอสการ์ดออกจากดาวแอสการ์ดที่กำลังจะล่มสลายนะครับด้วยยานที่เราเห็นใน Thor Ragnarok นั่นเองนะครับซึ่งมันก็เหมือนกับเป็นการตระหนักถึงหนทางของการเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าโลกิที่เป็น variant โลกิที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับอาจจะยังไม่เคยเจอเหตุการณ์ใน Thor Ragnarok มันก็เหมือนกับเป็น Easter egg เล็กๆที่เหมือนกับว่าความคิดของโลกิในซีรีส์กับใน Thor Ragnarok เนี่ยเป็นความคิดในเรื่องของการช่วยเหลือคนเป็นความคิดที่เขาเนี่ยพยายามจะทำตัวเป็นฮีโร่นั่นเองครับซึ่งก็แน่นอนนะครับก็ตรงกับ EP ที่ 1 ที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะทำร้ายใครเลยครับสิ่งที่เขาทำเนี่ยเพื่อความจำเป็นบางอย่างเท่านั้นเองนะครับก็เป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็คือ Easter Egg สำหรับ Loki EP ที่ 3 ครับซึ่งถ้าใครมี Easter Egg เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ครับที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Akara Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งนะฮะเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้นะครับไปให้กับคนที่ชื่นชอบ MCU เหมือนกับพวกเราครับช่องของเรานั้นจะได้เป็นที่รู้จักและก็เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ